ดาราพร้อมแล้วค่ะที่จะไปขายทุเรียนให้กับทุกคนใครจะรอ เอฟ บ้างวันนี้ลูกละสองร้อยลูกละสามร้อยสวยๆทั้งนั้นเลยใครจะรอ เอฟ บ้างคะ ลูกละสองร้อยเยอะมาก รอ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกละสองร้อยสามร้อยเยอะมากเตรียมรอ เอฟ ได้เลยค่ะ ไปค่ะเอาผู้ใดให้โทษซับตกนี่ อ๋อปอกซื่อๆเตะ
เดี๋ยวเป็นพันปากกาเปิด
อ๋อปอกซื่อๆเตะ
เดี๋ยวขึ้นเลย เดี๋ยวของมาลงง่าย
ตาปรือมาก
ของแต่ละวันไม่สามารถกำหนดได้มันลงเช้ากว่าเขาจะลงแผงใหญ่มาลงง่าย ของแต่ละวันไม่สามารถกำหนดได้มันลงเช้า
เกรงใจเขา เดี๋ยวแม่เลิกขายทุเรียนแม่ออกไปหาเองที่ร้านบอททอม ชื่อน้องแชมป์อ้วนๆเขาก็อยู่ในด้อมเรานั่นแหละด้อม วี ไอ พี น่ะ
อืม
แต่แม่ไม่เคยเจอเขาไง เขานัดไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
หมาตัวนี้เลยมันคาบรองเท้า
เก็บตัวนี้
แม่หนูอกหักกับใครคะอีน้ำโตอีชะต่ำ น้ำโตมึงมาช่วยพวกกูขายทุเรียนในสิ่งมันได้มาเยอะมากตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะน้ำโตมาขึ้นรอบเช้าให้แม่หน่อยอะ
ชวนมันแล้ว ชวนมันแล้ว
อ๋อเหรอมาทำนา
มันบอกมันเพิ่งลงนาลงข้าวไปบอกเดี๋ยวมันมา
อ๋อ มึงมารับช่วงเช้าไปหน่อยแปดโมงถึงบ่ายสองเงี้ย
เออมารับช่วงไปหน่อย
เพราะว่ามีทั้งหมดสามช่วงขายแบบฉ่ำๆ เอาระบบยังไม่ตั้งเลย ขอเข้าไปนอนในเต็นท์นะคะรอก่อน รอระบบไฟค่ะ
อันนี้ใช้ดีเลย
มันคืออะไรอะสบู่หรอ
ใช้ได้นานไหม
โฟมล้างหน้าหรอ
ใช้ได้นาน
อุ้ยกางเกงช้างใครเนี่ย
ของฟุก
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเดียว
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่ตลาดเรา
เลิศ
ยังไม่ใส่เลย
<laughs> เลิศ
นี่ยังไม่โดนวันนี้
เนี่ยต้องมานั่งรอลูกสาวอีกนะคะเซตระบบ
จะไปอาบน้ำอ่ะ
คนละหนึ่ง ไปอาบห้องพี่เพชรสิ
แบบนี้
ดมอีกแล้วดมดีดี ดมแล้วหนึ่ง
อาบนี้นี่มันน้ำเย็น
ดมแค่นั้นรู้ถึงกลิ่นหรออีโตเน้นขายแกงอ่อมเออจริง อีน้ำโตมันเป็นบ้า อุ้ยแล้วมันมาขายจริงมันจะขายได้เหรอเบลพูดพูดยังพูดแบบผิดๆถูกๆเลย
ไม่ขายแบบรถจ้าง
ขายแบบโง่ๆ
พี่เบนเลยเมื่อไหร่พี่เบลจะมา
ถ้าไปจะได้ดมฟุกไหมอย่ามั่นค่ะ
ไอ้เบล
ถ้าจะมาเพื่อปากไม่ต้องมาค่ะอีเหี้ย
พี่เบนแล้วเมื่อไหร่พี่เบลจะมา
พี่เบลเหรอ
เออ
แอบแอบอยู่ไงเอามือแต่ฉีดหน้าฉีดอะไรอยู่กลัวแต่จะไม่สวยไม่ผอม
จะมีของขวัญวันเกิดไหมนะ
แล้
เบส
ว <laughs> ดีๆเว้ย
พี่กดจะพรหายไปแล้วแม่
หรอ
ไม่รู้ไอ้ฟุกไปว่าอะไรไม่รู้
มาบีผมผมบอกผมไม่ใช่แฟนพี่นะ
หรอ ไม่เอาอย่าไปพูดอย่างนั้นลูกไม่ได้ไม่ได้กระเทยเป็นเพศที่น่าอันนี้เห็นใจกัน
ปล่อยเลย
นี่ผมปล่อย
ปล่อยเพื่อนผมมานะ
ก็ feel กดเฉพาะเป็น feel ลูกคุณหนูต้องถูกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็น feel สาวรวยเออ
หลับเร็ว
เหมือนรู้ฉีดผิวอยู่พอดีเลย
วันนั้นแม่เขามา
แม่ผมมาให้ผมหลับ บอกผมไม่คุยด้วยผมโกหก
เออ
บอกเรื่องของพี่
<laughs> เฮ้ยเอาแต่ใจตัวเองเว้ยอีกชอนเลย รู้ดู ตุ้มหูเหมือนที่คล้องหมาเลยค่ะแม่หมาแต่มันแม่มึงค่ะไม่ใช่กู ดีแล้วมันไม่อยู่บนหน้าแม่มึงอ่ะเพราะแม่มึงเป็นหมามันอยู่บนหูกู อีสัตว์
ไม่ค่ะให้ ให้นางโตมายกข้าง
เอาอีหมอนยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มา
แม่เอาคลิปหนูให้ฟุกดูหน่อยคลิปอะไรวะ อย่ามามั่นค่ะ โอ๊ยเบียร์หนึ่งกระป๋องมันเลิศว่ะ ต่อไปเราจะขายทุเรียนกันเรื่อยๆแบบไม่กดดันแล้วนะคะเพราะทุเรียนมีทุกวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคุณผู้ชมขา พวกคุณจะได้กินกันแบบ non-stop ในช่วงสองเดือนนี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะทุเรียนบ้านฉันพร้อมเสิร์ฟรสชาติดีๆให้กับทุกคนค่ะ
ไม่เอา
เสิร์ฟถึงหน้าบ้านค่ะเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลย เสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยปากดีใช่ไหมเมื่อกี้ แรงมากเมื่อกี้ปากดีใส่เพชรชี่เหรอ
มันมีคำสั่งมา
พิมพ์เพชรนะ
ผมบอกพี่
เหรอ
ผมพิมพ์พี่เฟส
เออ ทุเรียนขาวจังแม่หนูจะเสร็จเลยโอ้ยอีพวกนี้ก็เกินเบอร์อย่าให้มันเกินไปลูกโอ้ตายแต่ละคนคอมเมนต์ให้เกียรติพ่อแม่สั่งสอนพวกหนูมาเป็นผู้ดีหน่อย ทำตัวไร้ค่าแต่ละคอมเมนต์เหมือนอีพวกล้านพวกคัน ทำตัวไม่แพงมือเป็นแฟนคลับแม่ได้ยังไงลูกห้ามหิวผู้ชายออกนอกหน้า เราคือผู้ดี เชื้อแม่มันแรง คันก็คันให้มันอยู่ในรั้วในวัง อย่านอกกรอบ หนูทำตามแม่เพชรหรอ เลิศ <laughs> เลิศเลิศดีๆเว้ยเดี๋ยวกูไปตั้งกล้องตอนอาบน้ำดีกว่าเลิศฟุ้งอาบน้ำแบบไม่ปลอดภัยแน่วันนี้เลิศเดี๋ยวเจอกูปีนค่ะเอาบันไดต่อ เลิศเลิศ มันไม่มีฝ้าค่ะอย่ามั่น
มี
หรอ เฮ้ย
ไม่เคยอาบไหม
เบื่อว่ะ
ติดลูกคุณหนูอาบแต่รีสอร์ทนะ
เออเลิศแต่อาบแบบนี้ก็อาบได้แหละเดี๋ยววันหลังมาอาบด้วยไงนี่ แม่คือผู้เบิกทางเลิศแม่สอนพวกหนูมาทั้งนั้นความแรดจริงหรอ แม่คือผู้ จดจำทุกคำที่แม่สอน เอฟ ซี บอกจริงหรอ เลิศ
ของฝากเราคนหนึ่งลงไหม ตั้ง
ได้ยังสามร้อยยังค่ะ แต่อีกคนนึงเขาเราเป็นฟิลวิชาการอยู่นี่เขากำลังนั่งจดราคาอยู่นะคะว่าทุเรียนวันนี้จะอะไรยังไงนะคะ ฝ่ายคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะพี่แฟมนะคะ แม่สวยเวอร์ขอบคุณค่ะ ไลฟ์ต่อเหรอแม่ แม่ขายทุเรียนห้าโมงครึ่งลูก ฟิลต่อเนื่องอีกแล้ว ฟิลห้าโมงครึ่งอีกแล้วเลิศไหม เหลือติดตั้งระบบ เมื่อวานสนุกไหมแม่เมื่อวานสนุกข้าว เลิศ แม่สวยขอบคุณค่ะ แม่แต่งหน้าสวยมากขอบคุณค่ะ ฝอมากขอบคุณค่ะ เหมือนฝอเหรอ เหมือนฝอเหรอคะ นี่นะคะ ฝอฝา เลิศ เมื่อวานเจอดาราตัวจริงค่ะสวยอยู่นะสวยอยู่นะเท่ากับไม่สวย สวยอยู่นะเท่ากับ พี่สวยมากขอบคุณค่ะ ไลฟ์นานยังแม่เพิ่งเริ่มไลฟ์ค่ะ เสื้อซักยังอ๋อกูมีสิบตัวค่ะ พี่มิวสิกสวัสดีค่ะ อุ้ยมิวสิกมาแล้ว ทำไมเขาไม่ทวงหนี้กูเลยวะหรือเขารู้ว่ากูยังไม่มี คุณมิวสิกเป็นคนดีจังเลยอ่ะเพชรเป็นคนไม่นิ่งนอนใจนะคะเดี๋ยวเพชรมีพันสองพันเพชรจะทยอยโอนให้เมื่อคืนเพชรว่าจะโอนให้ละพันหนึ่งแต่ว่าเพชรไม่หาเลขบัญชีเพชรไม่รู้คุณติดต่อคุณมิวสิกได้ทางไหนอ่ะ ไม่รู้จะติดต่อคุณมิวสิกได้ทางไหนอ่ะ กูกดติดตามเขาไว้ก่อน เหมือนเขาไม่มีตัวตนเอาติดตามกลับก็ไม่ได้เพราะอะไรวะ ติดตามกลับก็ไม่ได้เพราะอะไรวะ ไม่ใช่แม่ลืมจ่ายหนี้ลูกแม่ยังไม่มีเงินให้เขาค่ะ อย่างที่แม่บอกวันนี้แม่ก็มีเงินติดตัวแค่พันหนึ่งพันเจ็ดสิบบาท คืนนี้แม่ต้องออกไปเจอแฟนคลับอีก แคปไว้แม่สวยขึ้น มิวสิกเขาเป็นคนเลิศ หรอ ทำงานไปก่อนครับพี่เพชรขอบคุณค่ะ หน้าเหมือนเพชรชี่มากเอาดิฉันชื่อเพชรค่ะ ชีวิตแม่มันรันทดสุดๆใช่ แม่ไม่ขายทุเรียนเหรอคะห้าโมงครึ่งลูกเซตฉากอยู่ค่ะเซตระบบ บ๊อบสยาม วันนาแม่เล่นน้ำวันไหลไหมไม่ได้เล่นหรอกลูก พี่เพชรสวยมากห้าสิบยังแจ๋ว กำลังดีลงานร้านสักคิ้วให้แม่นะขอปังๆอุ๊ยขอบคุณนะลูกร้านสักคิ้วที่ไหนวะ สักคิ้วที่จันทบุรีเหรอลูก ถ้ากรุงเทพแม่ไม่ได้รับแล้วนะ แม่ต้องกลับมาลุยงานทุเรียนลูกเดี๋ยวเจ้านายแม่ด่า เอะอะไปแต่กรุงเทพกรุงเทพมันไม่เลิศมันไปได้เงินกูไม่ว่าหรอกไปกรุงเทพกูมีจะเสียเงิน ค่ารถไปกลับห้าพันแล้วแท็กซี่
โดนไปเท่าไหร่รอบนี้
ก็สี่หมื่นกว่าบาทแล้วพี่เฟล ไม่เป็นไรแหม Happy เวอร์
อันนี้เที่ยวสงกรานต์หรือเที่ยวเด็ก
เที่ยวบาร์โฮส
ครับ
<laughs> เที่ยวบาร์โฮสฟุกเอ้ยแฟม
ใช่เหรอ
ซื้อ ซื้อผู้ชายไปข้างนอกสองคนแล้วก็โขกแบบสามชั่วโมงอะแฟมเลิศสุดๆเอ้าจะเหลือนี่โขกจนจมูกพุนไม่เห็นเหรอเนี่ยหายแล้วเนี่ย
ได้จับออกไหม
<laughs> สามชั่วโมงอะโอ้โหแล้วอายุยี่สิบเอ็ดอะแฟมเลิศมากยอมเป็นหนี้เลยอะพูดตรงๆเออเลิศสุดๆ
ยอมเอาแหวนไปจำอีกรอบ
เอ้าจะเหลือเหรอเป็นหนี้อีกเป็นหนี้อีกหมื่นหนึ่งโอ้โหสุดยอดพี่เต๋อให้ยืมห้าพันพี่มิวสิกให้ยืมห้าพันอีดอก ชีวิตพังเวอร์ แต่ happy สุดๆใช่ค่ะยอมเป็นหนี้เพราะเด็กอายุยี่สิบเอ็ด ขาวจั๊วะ เลิศ
จริงไม่ของดาว
โขกจนจมูกพีพังเข้าใจ feel ไม่โขกธรรมดามันไม่พังนะคะแต่มันเอามือมันมาจับหัวเราอะบังคับอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บ
บอกเป็นลูกบาสเหรอพี่
เออเหมือนโหม่งลูกบาสแล้วจมูกเราไปโดนกับผิวไปโดนกับไปโดนกับอันนี้มันหนักเข้าใจปะแล้วเราก็เจ็บแต่แต่ feel นั้นมันไม่ได้เจ็บไง feel เปื่อย feel เมามันไม่เจ็บอีดอกแต่ตื่นเช้ามาคือโอ้โหไปหมดเลยอะจมูกจนออยบอกว่าทะลุหรือเปล่าอะ หล่อไหมแม่หล่อมากค่ะเปิดเผยได้ใน ไอ จี อจแต่ว่าต้องโอนเงินมาก่อนถึงจะบอกได้ว่าคนไหน เพชรโดนลุมเลิศ จริงวันนั้นสลวนมากเป็นเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเอาทำไมคนดูเยอะล่ะช่องนี้เปิดการมองเห็นสุด
ดีกว่านี้จำนะพี่
ๆฮะ
ดีกว่านี้จำนะ
เอาเป็นเรื่องธรรมดา host กรุงเทพมันดีกว่าเด็กเอ็นที่นี่อยู่แล้วเด็กเอ็นที่นี่มันวนซ้ำคนเดิมๆมันมีประมาณสิบห้าคนน่ะเราก็เอามาหมดแล้วปะ
เป็นน้องอาเลีย
อาลีเขาเป็นพนักงานทำบาร์เทนเดอร์เขาไม่ใช่เด็กเอ็นน่ะ แต่ก็แต่ก็จับได้ลวงได้อะไรได้นะ
เอาก็เด็ก เด็กพี่เพชรเนี่ย
วันนี้แหละจะไปหาอาลีแล้วเอาพัดลมคืนเพราะว่าลืมพัดลมพี่บอมไปที่นั่นโอ๊ย หลกหลอดเวอร์สวัสดีห้าร้อยท่านด้วยนะคะเมื่อไหร่จะขายทุเรียนอ่ะกูบอกว่าห้าโมงครึ่งแกเขาเซ็ตระบบกันอยู่
ไปพี่เพชรดีกว่าทีนี้
อิจฉาแม่เลิศจินเน
ไปพี่เพชรดีกว่าทีนี้
ไปให้จริงเถอะค่ะวันนี้มีผู้หญิงมาด้วยนะจากกรุงเทพ
ไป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 
มันมันเลย
ไปได้แล้ว
<laughs> ขออีออยให้ได้ก่อนเนาะ
คนยิ่งน้อยๆอยู่
ขอแจมด้วยแม่ แม่สายตาดีอิจฉาจัง
เฮ้ยนี่เดียวเองคุก
หรอ
ไม่
มีอินฟลูเอนเซอร์โพสต์ว่าอยากตบปากพี่เพชรมึงไม่ต้องมาบอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์มึงบอกชื่อมาเลยค่ะ ใครอยากตบปากกูบอกชื่อมาเลย ใครไม่ได้บอกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์อยากตบปากพี่เพชรมึงบอกชื่อมาเลย อย่ามาแอ๊บ
บอกให้ดีเด้อบอกไม่ดีเขาฟ้องนะ
เออ บอกชื่อมาอีลาสักนาอะไรเนี่ยอย่ามาแอ๊บพูดชื่ออินฟูภาคใต้ใครล่ะอินฟูภาคใต้ อินฟูภาคใต้กูรู้จักคนเดียวค่ะฟาน
อยู่กับแม่ทั้งสองเอ้ยอยู่กับพี่เพชรทั้งสองคนนี่
ใคร
ที่ออนที่ซ้ำมา
ใช่
เฮ้ย
คนอื่นกูไม่เคยเห็นมองว่าเป็นอินฟูค่ะ
ทีนี้เราไม่ใช่อินโฟ เขาเรียกว่าสายพ่อค้าแม่ค้า แยก
แหมมาปั่นแล้วแต่ไม่เอ่ยชื่อเขาอีนี่นี่ลูกอีนักปั่น พี่เพชรคือดาราค่ะไม่ใช่อินฟูถูกต้อง เลิศน้องมิวสิกเลิศ ช่วยแยกให้ออกด้วยค่ะนี่ฉีดยาอีกเลิศ พักอินฟูค่ะนี่คือผู้หญิงที่มีมาแล้วทุกตำแหน่งเริ่มจากคนดังสองเน็ตไอดอลสามเซเลบริตี้สี่ดารา จนมายุคนี้แหละเขามาใช้ว่าอินฟูกันเนี่ยกูเลยเหนื่อยกูควบมาทุกตำแหน่งนะที่มันมีมาเนี่ยเน็ตไอดอลหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์กูก็มีมาแล้วดารากูก็เป็นมาแล้วนักแสดงโอ้กูเป็นมาหมดละ
แม่ค้าออนไลน์
ใช่แม่เขาอะไรก็เป็นมาแล้ว
แม่ค้าออนไลน์เป็นโย
<laughs> เลยอุ้ย
จะบอกว่าเป็นมาแล้วเป็นอยู่
ช้างตัวใหญ่เวอร์ ตัวละร้อยถูกถูกมากเลยอ่ะ
ซื้อตลาดน้อย
อุ้ยฟ้าร้องเวอร์เพชรกลัว ต้องปิดเต็นท์แล้วแหละ กายแก้วก็เป็นมาแล้วเออถูกนางงามกูก็เป็นมาแล้ว อุ้ย คณะกรรมการประกวดนางงามกูก็เป็นมาแล้วมีตำแหน่งอะไรที่กูยังไม่เป็นวะแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายทุเรียน ผู้นำนักสมาคมสงเคราะห์ช่วยเหลือน้องช้างก็กูทำมาหมดละ
เหลืออย่างเดียวคนเก็บขยะ
เออเหลืออาชีพเดียวมึงดูชื่อข้อข้องนี้กูด้วยค่ะดูชื่อช่องด้วยนะคะ เหลือเป็นนายกเทศมนตรีแม่อืม เหลือเป็นลิงค่ะอ๋อลิงกูเป็นอยู่แล้วค่ะกูเกิดปีลิงเนาะ กายแก้วก็เป็นมาแล้วลูกเออ นะคะ เลิศ กอลัมแม่ยังไม่ได้เป็นเออหรืออสมว้ายอาสาสมัครเหรอพรีเซนเตอร์กันแดดมิตรวัฒน์ ต้องต้องมา ก็เป็นมาแล้วเลยอีวัดเลิศใครอยากซื้อกันแดดนะคะอุดหนุนเพื่อนพี่เพชรหน่อยนะปักหมุดไปให้แล้วค่ะ Seven Pride Day นะคะมิตรวัฒน์ช่างแต่งหน้ามือหนึ่ง นะคะ สามขวดจบๆยังไม่มีของขวัญสักชิ้นเลยเชื่อปะไม่มีใจส้มลอยบนหัวกูเลย แม่น่ารักค่ะเวลาคนกัดแม่แม่ไม่วีนแม่ก็วีนแหละลูกวีนแอปแอปวีนให้ทุกคนมีความสุขแม่ไม่อยากจริงจังอะไรแล้วว่ะแต่ก่อนถ้าเป็นด่ามาด่ากลับทุกคนรู้จักนิสัยแม่เนาะแต่ตอนนี้แม่เป็นผู้หญิงที่น่ารักเป็นผู้หญิงขายตลกอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่อยากซีเรียสอะไรแต่ว่าด่าแค่ให้มันอยู่ในขอบเขตอย่าให้มันเกินเวล ด่าได้นะจิกกัดแม่เงี้ยแม่ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ให้มันอยู่ในเวลที่แม่แบบแม่โอเคอ่ะอืม นะคะ แบบเลิศๆ นะคะ ใช่ค่ะตอนนี้แม่น่ารักสุดๆหนึ่งอาจเป็นพ่อแม่แก่สองอาจเป็นพ่อแม่ปลงสามอาจเป็นพ่อแม่เออมันก็มันก็กูต้องอยู่กับมันให้ได้อ่ะอีเบี้ยวอีอูดอีนั่นอีนี่อุ้ยขอบคุณสำหรับหมวกใบแรกค่ะเป็นของขวัญที่ทรงพลังมากๆขอบคุณค่ะ อยากส่งแม่ไปจับใจจูอืม หน้าแม่สวยเหมือนของดีลพบุรี ลิงเออมึงจะด่ากูว่าเป็นลิงอยากไปหาฟุกพี่แฟมพี่ออยจะปิดกั้นหนูไหมอย่าตอแหลอีจิเน่เหมารถมาวันนี้ไหมล่ะ ทำมัน กูยังเหมามาได้เลยสองพันห้า มานอนกับแม่ มาดื่มด่ำผู้ชายธรรมชาติต่างจังหวัด แม่จะพาไปจอยแบบสุดๆแล้วมึงจะรู้ว่าจันทบุรีมันเลิศ มันถึง แต่ต้องมาช่วยแม่ยืนขายทุเรียนก่อนนะตอนเย็นถึงจะออกไปไหนได้ทำหน้าที่เราให้เรียบร้อยก่อน แต่ตอนนี้เริ่มช้าเวอร์ละแทนที่จะตั้งกล้องตั้งอะไร โอ๊ย ไฟดับ
เนี่ยกำลังเซฟ
อุ้ยคนดูเยอะเวอร์ฟุก หกร้อยหกสิบหก เขามาจากไหนกันน่ะ
ต้องดูพี่เพชร
หรอ อุ้ยดูดิเจ็ดร้อยอ่ะโอ้ย เจ็ดร้อยอ่ะ นี่ ห้าสี่แหละอย่างเตา
ไม่ถึง
หล่ออย่าเวอร์หลาย
ไม่ถึงจริง
ก็มันยังไม่แข็งไงเดี๋ยวทำให้มันแข็งมันก็สี่อีกแหละ เว้ยทำไมจะไม่ถึงนี่ ดมป๊อปเลย อุ้ยทำไมคนดูเยอะละเจ็ดร้อยโอ้ยกูงงอ่ะฟุกขายของเก่งมากแม่จริง เออเลิศ หนูจะไปเที่ยวจันทร์สามวันเลยมาให้จริงเถอะค่ะฟูมันรอแน่โอ้ย ไฟดับหรอ เออไม่ดับแต่กันซีไง
ไหนบอกว่าอยากอยู่ในเต็นท์ แล้วทีนี้บอกร้อน
ลี่ โอเคมาแล้วค่ะ มีกลิ่นนะฟุกมึงอีมนี่อย่ามั่ว เขายังวัยรุ่นสดใสอยู่ สวัสดีเจ็ดร้อยสามสิบท่านค่ะอุ้ยเวลาซื้อทุเรียนมาดูกูแบบนี้หน่อยได้ปะ เวลาขายทุเรียนมาดูเพชรแบบนี้หน่อยได้ไหมคะ อะไรอ่ะไลฟ์คุณไม่มีสิทธิ์ได้คำแนะนำเนื่องจากการมีส่วนร่วมปลอม
อะไรอ่ะ ฮะ
ไม่มันขึ้นเตือนส่วนร่วมปลอม รายงานกูเก่งนะอีพวกนี้ ขอออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ วิเสียดายเจ็ดร้อยเจ็ดสิบคนนะ พอคนดูเยอะๆที่ไรมันจะต้องกันซีเราตลอดเลยเนาะทุกคนว่าปะ อยากลองกินงูเลิศ กินงูเพชรเหรอคะ ไม่ต้องออกแม่คนมันเริ่มลดแล้วว่ะ มันกันซีอ่ะ นอนปิดกั้นมันบอกว่ามีส่วนร่วมปลอมคำว่าส่วนร่วมปลอมคืออะไรวะ